สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านก็กลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม 63 ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้านะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสมาชิกไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนะก่อนวิเคราะห์วิจารณ์ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวช่วยมวยตู้นะครับมวยหูรายเดือนก็700 บาทครับนะรายเสียงก็200 บาทเท่านั้นสำหรับสมาชิกที่เล่นน้อยครับเรามีข้อมูลดีๆครับมีมากกว่าราคาต่อรอง ให้สมาชิกในสายทุกทิศสุดาครับตัวเงินเล่นไหนครับขาคือเขี้ยวขาหลักเข้าไข่ครับนะ ตลอดจนบรรยากาศสิ่งแวดล้อมบนเวทีครับตัวไหนลดเยอะลดนานตัวไหนลดฟื้นไม่ฟื้น เหลียดตัวไหนมาดีไม่ดีมาสู้ไม่สู้ครับเราจะแจ้งให้สมาชิกในสายทราบละเอียดยิบเลยนะครับด้วยสโลแกนที่ว่าชี้ตัวเล่นเน้นข้อมูลครับถ้าท่านใดสนใจสมัครมวยหูก็โทรมานะครับที่เบอร์ 0928313399 0928313399 รับประกันครับราคาต่อรองครับรวดเร็วว่องไวราคากลางอากาศแม่นยำครับรับประกันครับสู้ได้ทุกหูครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับสำหรับมวยหูครับนะ เริ่มแจกเลยนะครับ คู่แรกครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับคู่นี้ก็ใครแพ้นี่ตกรอบนะครับ ก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทครับจะพบกับเจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัด121 ปอนด์ครับ เจ้าพันสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ทครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดสุรินทร์ครับนะ เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับเดินหน้าท้าชนครับนะ รูปร่างสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บครับวงนอกก็มีลูกเตะขวาต่อยขวานำครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนขวางหน้าดันแทงครับเข่าในยัดไส้ดีครับนะวันชกก็จะได้เปรียบรูปร่างช่วงชกที่สูงลอยกว่าเห็นแน่นอนครับแต่ว่าเป็นมวยที่อาวุธมวยน้อยครับไอคีมวยสมองมวยจะน้อยไปหน่อยครับสำหรับเจ้าพันสิงห์ครับนะมาดูครับสามฝรั่งของเจ้าพันสิงห์ครับก็มีเสมอเจ้าสิงห์สยามพีบุหลายครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์คู่ชกในวันนี้ครับแล้วครั้งล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนเจ้าโรเบิร์ตซอมงคลการช่างครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะเป็นมวยขวาครับประเภทอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกได้ในดีครับนะวงนอกก็มีลูกเตะขวาต่อยขวาที่หนักหน่วงแรงครับวงในก็มีแลกแขนกดแขนขวางหน้าดันแทงครับระยะประชิดก็มีลูกศอกเสริมครับนะ วันนี้ก็ มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับเสกแขกครับค่ายพีเคสินชัยมวยไทยยิมครับค่ายใหญ่ค่ายมาตรฐานครับน้ำเลี้ยงดีครับนะวันชกก็มีสี่แขกคอยค้ำคอยคาหน้าเสือและอัดฉีดก่อนชกนอนครับสำหรับเจ้าฟ้าสยามครับ มาดูครับสามฝรั่งของเจ้าฟ้าสยามครับก็มี ชนะน็อกยกที่ 4 เจ้ามังกรหยกทีเอ็นมวยไทยครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าพันสิงห์ของสวนพลูรีสอร์ทคู่ชกในวันนี้และครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้าเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับ คู่นี้ครับเปรียบเทียบกันครับเจ้าพันสิงห์ก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับเดินหน้าท้าชนประเภทถอยหลังหกล้มครับส่วนเจ้าฟ้าสยามก็เป็นมวยอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกได้ในดีครับนะ วันนี้ครับ ผมครับนะ ยังชอบไปที่เจ้าฟ้าสยามครับ ผมมองว่าเจ้าฟ้าสยามนี่ก็เป็นมวยที่ว่าไอคิมวยสมองมวยครับ จะเหนือกว่าครับนะเพราะว่าเจ้าพันสิงห์นี่ก็เป็นมวยเข่าครับถ้าจะชนะได้ก็ต้องลุ้นไปปลายครับวันนี้ครับชกที่121ปอนด์นี่ผมมองว่าเจ้าฟ้าสยามจะได้เปรียบเวทครับนะเพราะว่าเจ้าพันสิงห์นี่ก็เป็นนักมวยที่ตัวใหญ่ครับ แต่ว่า ชก เบียดเล็กๆครับประมาณ115ปอนด์ครับ คู่นี้ครับเคยใช้บริการกันแล้วครับ1ครั้งครับ รอบแรกนี่เป็นรอบแรกครับมารอบปนเสือครั้งนี้ก็วันนั้นก็เจ้าฟ้าสยามก็เฉือนชนะมาครับ วันนี้ก็เหมือนเป็นการแก้มือของเจ้าพันสิงห์ครับนะ วันนี้ครับเบื้องต้นนี่ผมออกชอบครับไปที่เจ้า ฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ครับนะ วันนี้ก็ เจ้าฟ้าสยามนี่ก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่กับค่าย PK สัญชัยมวยยิมครับค่ายใหญ่น้ำเลี้ยงดีค่ายมาตรฐานครับนะ ชอบหน้าเสือเสียแขกครับนะถ้าเกมการชกออกมาคู่ที่4ครับเจ้าฟ้าสยามก็มีโอกาสชนะสูงเพราะว่าเจ้าหน้าเสือของเจ้าฟ้าสยามจะดีกว่าครับ วงนอกเจ้าฟ้าสยามดีกว่าครับ วงใน เจ้าฟ้าสยามก็ไม่เสียเปรียบครับนะ คู่แรกครับนะ เบื้องต้นนี้ชอบครับไปที่เจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ครับเปิดหัวทำทุนครับสมาชิก เดินทางถึงคู่ที่2ครับคู่นี้ก็เป็นมวยรอบปนเสือครับใครแพ้ก็ตกรอบทันทีครับนะ ก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าฉลามเสือนายกเอกทัศลาครับจะพบกับเจ้าดาบดำปตททองทวีครับ คู่นี้จะชกกันที่พิกัด121ปอนด์ครับ เจ้าฉลามเสือนายกเอกทัศลาครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดนครศรีธรรมราชครับนะคราวนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอโชคมีชัยอยู่กับพี่ตู่ทัศลาครับนะตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับเข่าในอาชีพนะเดินหน้าท้าชนครับประเภทสูงยาวรูปร่างดีครับประเภทชกสนุกถอยหลังหกล้มครับนะวงนอกก็มีลูกเตะ ต่อยนำครับวงในก็มีไล่แขนกดแขนขวางหน้าดันแทงประเภท เดินได้ยัน5ยกครับปอดใหญ่ปลายแรกครับสลับเจ้าฉลามเสือครับ มาดูครับสามพลังของเจ้าฉลามเสือครับก็มี ชนะน็อก ชนะ TKO ยกที่4เจ้าบัลลังก์ทรัพย์สอสละชีพครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าดาบดำปตททองทวีครับแล้วครั้งล่าสุดนี่ก็ มาชนะคะแนนเจ้าเดโชเล็กปอบุรีรักษ์ครับ ส่วนผู้ชกก็คือเจ้าดาบดำปตททองทวีครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัด101ครับนะตัวนี้ก็ได้รับการคาดหมายให้เป็นตัวเต็งมวยรอบปูเสือในครั้งนี้ครับนะ ครั้งนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายที่เด็ก99อยู่กับเฮียตีที่เด็ก99ครับนะ ตัวนี้เป็นมวยขวาครับประเภทอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกได้ในดีครับนะอาวุธหนักแรงครับนะอาวุธมวยหลากหลายไอคีมวยสมองมวยดีครับเก๋ากระดูกดีครับนะ หน้าเสือดีแล้วก็วันชกก็จะมีเฮียตีที่เด็ก99ครับคอยค้ำขาหน้าเสือครับนะแต่ว่าวันนี้ก็จะเสียเปรียบรูปร่างครับช่วงชกกับสลับเจ้าดาบดำครับนะมาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้าดาบดำปตททองทวีครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าโรเบิร์ตซ้อมคนการช่างครับนะแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าฉลามเสือในยกเอกสลาคู่ชกในวันนี้ครับแล้วครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้าป่ายพบเอราวัณครับ คุณนี้ครับเปรียบเทียบกันครับเจ้าฉลามเสือก็เป็นมวยเข่าในอาชีพครับเข่าในแน่นครับเดินหน้าท้าชนครับ ส่วนเจ้าดาบดำก็เป็นมวยอาวุธมวยครบเครื่องครับอาวุธหลากหลายครับนะนอกได้ในดีครับ คู่นี้ครับเคยใช้บริการกันแล้วครับ1ครั้งครับน่าจะเป็นรอบแรกครับรอบปูนเสือวันนั้นก็ เกมการชกนี่ก็ออกมาคู่ที่4ครับนะแต่ว่าหน้าเสือของเจ้าดาบดำนี่จะดีกว่าวันนั้นก็ เจ้าดาบดำนี่ก็เฉือนชนะคะแนนมาครับวันนี้ก็เหมือนเป็นการแก้มือของเจ้าฉลามเสือครับนะอีกครั้งครับ วันนี้ครับผมครับ ยังชอบไปที่เจ้าฉลามเสือในยกเอกทัศลาครับนะ ผมว่าเจ้าฉลามเสือนี่ยิ่งชกนี่ยิ่งดีครับนะยิ่งชกยิ่งแรงครับ มี พัฒนาเกมการชกขึ้นดีที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วก็ประเภทที่ว่าปอดใหญ่ปลายแรงครับสำหรับเจ้าฉลามเสือครับแล้วก็มองว่าเจ้าดาบดำครับช่วงหลังก็ มียุบมีย่นให้เห็นนะครับนะ ดูเกมการชกที่ชกกับเจ้าป่าพิภพนี่ผมมองว่าเจ้าดาบดำนี่ก็ ชกไม่ดีเท่าที่ควรครับช่วงหลังนี่ก็เหมือนสภาพร่างกายเหมือนจะเร่งไม่ขึ้นนะครับ เมื่อเจอกับนักมวยที่ตัวใหญ่ๆนะครับบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วนี่ช่วงหลังนี่มีแผ่วปลายนะครับสำหรับเจ้าดาบดำนะครับเพราะว่าเจ้าดาบดำนี่ก็เป็นนักมวยที่ตัวเล็กครับชกกับใครก็จะเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่า กระดูกครับกระดูกหน้าเสือของเจ้าดาบดำจะดีแค่นั้นเองครับนะ วันนี้ครับ เบื้องต้นนี่ผมครับยังชอบความสดความห้าวครับของเจ้าฉลามเสือครับนะเพราะว่าเจ้าฉลามเสือนี่ก็ชนะมาครับส่วนเจ้าดาบดำก็แพ้มาครับนะคุณนี้ครับเกมการชกครับต้นๆอาจจะคู่ที่สี่ครับแต่บทเบียดเสียดสีกันไปแล้วนี่ผมครับยังชอบสภาพร่างกายครับความสดความห้าวครับ รูปร่างที่ได้เปรียบของเจ้าฉลามเสือครับนะ คู่ที่2ครับเบื้องต้นนี่ชอบครับไปที่เจ้าฉลามเสือนายกเอกสลาครับจะ แก้แค้นครับแก้มือเอาชนะเจ้าดาบดำปททวีแล้วก็เข้ารอบ ปูนเสือนี้ต่อไปครับสมาชิก เดินทางมาถึงคู่3ครับก็เป็นรองคู่เอกครับก็เป็นการพบกันหลังเจ้าวุฒิไกรบัวจักรวุฒิครับจะพบกับเจ้าตวงทรัพย์สสละชีพครับคู่นี้ชกกันที่พิกัด127 ปอนด์ครับ เจ้าวุฒิไกรบัวจักรวุฒิครับตัวนี้ก็เป็นมวยจากบุรีรัมย์ครับนะเป็นมวยขวาประเภทสูงยาวรูปร่างดีครับอาวุธมวยครบเครื่องนอกได้ในดีครับนะวงนอกก็มีลูกเตะขวาต่อยขวานำครับมีลูกเข่าโยนครับแบบไม่ต้องจับครับนะวงในก็มีไล่แขนกดแขนขวางหน้าดันแทงครับเข่าในยัดไส้ดีครับนะข้อแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวครับเกากระดูกดีหน้าเสือดีครับสำหรับเจ้าวุฒิไก่ครับนะ มาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้าวุฒิไก่ครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าเมืองสยามครูต้อมบัวขาวครับ แล้วก็มาชนะคะแนนเจ้ารัชเด็ดเพชรสีทองครับแล้วก็ครั้งล่าสุดนี้ก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรอัศวินมรัตนบดินทร์ครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าตวงทรัพย์สอสละชีพครับตัวนี้ก็เป็นคู่แฝดของเจ้าชูทรัพย์สอสละชีพครับนะ ตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดอุดรครับนะเป็นมวยขวาครับประเภทฝีมือครบเครื่องครับดักเตะดักแทงครับนะเป็นมวยจังหวะ2ครับนะ ประเภทติดและพับแทนแล้วคาครับฝีมือจัดจ้านครับไอคิวมวยสมองมวยดีครับเหลี่ยมเชิงดีครับเก๋ากระดูกดีครับนะสลับเจ้าตวงทรัพย์ครับ มาดูครับสามหลังของเจ้าตวงทรัพย์ครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าโล่เงินดาบลันสารคามครับนะแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าเพชรดำพอเจริญแพทย์ ครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้น็อกยกที่4เจ้าเสือใหญ่ซอเดชพันธ์ครับ คนนี้ครับเปรียบเทียบกันครับเจ้าวุฒิไกรก็เป็นมวยสูงยาวรูปร่างดีครับอาวุธมวยครบเครื่องครับ นอกได้ในดีครับส่วนเจ้าตวงทรัพย์ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับ ดักเตะดักแทงครับไอ้กีมวยสมองมวยดีครับนะ วันนี้ครับผมครับ ชอบไปที่เจ้าวุฒิไกรครับนะ เพราะว่าผมว่าเจ้าช่วงนี้ครับเจ้าวุฒิไกรนี่ก็ฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวครับ3 ครั้งหลังนี่ชนะรวดครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับนะ และมองว่าเจ้าตวงทรัพย์ครับครั้งล่าสุดนี่ก็ ไปแพ้น็อกยกที่4เจ้าเสือใหญ่วันนั้นก็เจ็บนะครับนะโดนเจ้าเสือใหญ่นี่เข่าลอยครับแล้วก็ตามด้วยลูกศอกครับแล้วก็แพ้น็อกมามองว่า สภาพร่างกายครับของเจ้าตวงทรัพย์ยังไม่ดีเท่าที่ควรครับยังไม่ฟื้นครับนะเพราะว่ามวยที่ชนะ มวยที่แพ้น็อกมานี่ร่างกายมันก็จะไม่ดีเท่าที่ควรครับเมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าวุฒิไกรนี่ฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวครับนะ3ไฟหลังนี่ชนะมาตลอดครับ วงนอกนี่เจ้าวุฒิไกรไม่เสียเปรียบครับส่วนวงในครับเจ้าวุฒิไกรดีกว่าครับนะ เพราะว่าเจ้าวุฒิไกรนี่วงในนี่โอ้เข่าในแต่ละดอกนี่แทงถึงอกถึงคางครับนะเพราะ เป็นนักมวยที่ว่าสูงยาวเข่าแรงแทงเจ็บครับแล้วก็มองว่าเจ้าตวงทรัพย์นี่ก็เป็นมวยที่ว่าแพ้มวยเข่าครับ แพ้มวยที่ว่าเดินไปชิดติดตัวครับสำหรับเจ้าตวงทรัพย์นะ จะไปไม่เป็นครับนะสำหรับเจ้าตวงทรัพย์ วันนี้ครับ รองคู่เอกครับเบื้องต้นนี่ ฟันธงครับนะชอบมากๆครับไปที่เจ้าวุฒิไกรวรจักรบุตรครับจะเอาชนะเจ้าตวงทรัพย์สอสละชีพครับสมาชิก เดินทางถึงคู่เอกครับก็เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขครับจะพบกับเจ้ารุ่งสตวันสภาราชครับคู่นี้จะชกกันที่พิกัด135 ปอนด์ครับ เจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดอุบลครับนะเป็นมวยอาวุธมวยครบเครื่องครับนอกได้ในดีครับอาวุธมวยหลากหลายครับไอคีมวยสมองมวยดีครับเหลี่ยมเชิงดีครับนะมีลูกกระตุกลูกหักลูกเทครับทำให้คู่ต่อสู้เสียเหลี่ยมเสียทรงครับนะ ครั้งนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายราชามวยไทยครับอยู่กับเพชรดีแก่เพชรครับวันนี้ก็จะได้เปรียบหน้าเสือครับเหมือนชกในบ้านครับสำหรับเจ้าเหนือธรณีครับ มาดูครับสามพลังของเจ้าเหนือธรณีครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าสองคมบางกอกอลายนครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้า10แสนเครื่องโคเทอร์โบชาครับและครั้งล่าสุดนี้ก็มาชนะเจ้าสองคมบางกอกลายนอีกครั้งครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าลุงเซตวันสอผาราชครับตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายครับเป็นมวยจังหวัดบุรีรัมย์ครับนะ เป็นมวยสปีดสูงยาวรูปร่างดีครับประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับคอแข็งแข็งแกร่งแข็งแรงครับของรัดมัดตีดีครับนะเข่าในยัดไส้ดีประเภทปอดใหญ่ปลายแรงครับนะสำหรับเจ้าลุงแสงตะวันครับ มาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้าลุงแสงตะวันครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าสามสิงห์ปอปินิพัฒน์ครับแล้วก็มาแพ้แตกยกที่2เจ้าดินนาโพสอธัญลักษณ์ครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้า10แสนเครื่องขวดเทอร์โบชาครับ คู่นี้ครับเปรียบเทียบกันครับเจ้าเหนือธรณีก็ เป็นมวยที่ว่าอาวุธมวยครบเครื่องอาวุธมวยหลากหลายครับนอกได้ในดีครับส่วนเจ้าลุงแสงตะวันก็เป็นมวยประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับเดินหน้าท้าชนครับ คู่นี้ครับเคยชกกันแล้วครับ1ครั้งครับนะวันนั้นก็ชกวันที่9กุมภาพันธ์63ก่อนโควิดครับ ก็วันนั้นก็ชกกันที่ช่อง7 4ครับวันนั้นเกมการชกนี่ก็ ออกมาคู่ที่4ครับนะเพราะว่าเจ้า ลุงเสตะวันนี่ก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับเดินหน้าครับ ประเภท ล็อกลัดมัดตีครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับส่วนเจ้าเหนือธรณีก็ อาศัยครับ เหลี่ยมเชิงเข้ามาช่วยครับวันนั้นเกมการชกนี่ออกมาแบบคู่ที่4ครับประเภทที่ว่าออกใครก็ได้ครับแต่ว่า บรรยากาศหน้าเสือครับของเจ้าเหนือธรณีนี่จะดีกว่าเพราะว่าเจ้าเหนือธรณีวันนั้นก็เหมือนชกในบ้านครับ ก็ทำให้เจ้าเหนือธรณีนี้ก็เฉือนชนะคะแนนเจ้าลุงเสตะวันมาครับ ครั้งนี้ก็ เป็นการแก้มืออีกครั้งของเจ้าลุงแสงตะวันครับนะ วันนี้ครับผมครับก็ยังชอบไปที่เจ้าเหนือธรณีครับนะ ผมมองว่าเจ้าเหนือธรณีนี่ก็เป็นมวยที่ว่าไอคิวมวยสมองมวยดีครับนะ ประเภทเหลี่ยมเชิงดีครับ ต้นนี่เข้าไปที่เจ้าเหนือธรณีนี่มีโอกาสครับนะเห็นตัวเห็นตัง สามารถขยับขยายได้ครับซึ่งเจ้าลุงแสงตะวันครับนะ ก็เป็นมวยเข่าครับ ก็ถ้าจะชนะได้ก็ต้องลุ้นไปปลายครับสำหรับเจ้าลุงแสงตะวัน แล้วก็มองว่าเจ้าเหนือธรณีวันนี้ก็เหมือนชกในบ้านครับถ้าเกมการชกออกมาคู่ที่สี่นี่ เจ้าเหนือธรณีนี่มีโอกาสชนะสูงครับเพราะว่า ชกในบ้านนี่ก็น่าจะมีคะแนนพิเศษอะไรบางอย่างครับ ที่จะให้เจ้าเหนือธรณีชนะได้ครับนะถ้าเกมการชกออกมาคู่ที่สี่นี่โอกาสที่เจ้าเหนือธรณีนี่ชนะสูงมากครับนะ วันนี้ครับเบื้องต้นครับชอบนะครับไปที่เจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขครับจะย้ำแค้นครับ เอาชนะเจ้าลุงเสตวันสอภาราชอีกครั้งครับสรุปครับมวยรักมวยชอบครับที่เด็ดเซนใต้ช่อง7 4นะครับคู่แรกครับชอบไปที่เจ้าฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์ครับส่วนคู่ที่2ครับชอบไปที่เจ้าฉลามเสือนายกเอฮาสลาครับ ส่วนคู่ที่3ครับชอบไปที่เจ้าวุฒิไกรบอยจักรบุตรครับ ส่วนคู่เอกครับชอบไปที่เจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขครับ ส่วน มวยรักมวยชอบครับทีเด็ดเซียนใต้ครับ2ตัวเน้นๆครับนะ ชอบไปที่เจ้าวุฒิไกรวอจักรบุตรครับ แล้วก็อีกตัวครับชอบมากๆครับ ชอบไปที่เจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขครับนะสเต็ป2ครับ วุฒิไกรวอจักรบุตรครับ กับเจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขครับ ก่อนจากกันไปครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ครับเพื่อ